สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ผมพามาที่ทุ่งนานะครับ พามาดูความคืบหน้านะครับของต้นข้าวนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด วันได้นะครับที่ผมถ่ายมาให้ดูนะครับ วันนั้นก็ข้าวนะครับเป็น เป็นใบขาวนะครับ เป็นโรคใบด่างเป็น โรคหัวงอกนะครับ แถวบ้านผมจะเรียกว่าใบใบงอกนะครับ หัวมันงอกนะครับ ใบข้าวมันจะขาวนะครับ แล้วก็ ขาวไปถึงต้นข้าวนะครับ ไปถึงลำต้นนะครับ วันนี้กลับมาดูนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับ แปลงตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ วันนี้มันเขียวขึ้นนะครับ หลังจากที่ ทีแรกว่าผมจะสูบน้ำเข้าใส่นะครับ พอดีว่าได้ข่าว ว่าจะมีพายุเข้านะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะครับ ผมเลยไม่สูบน้ำเข้านะครับ ก็รอน้ำฝนนะครับ ลงมานะครับ ก็มีปริมาณพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะครับหญ้านะครับ ที่ได้หว่านยาคุมไว้นะครับ ที่มีน้ำขังนะครับ มันก็ตายแล้วนะครับ วันนี้ผมเลยจะมา พ่นนะครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ <coughs> จะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ตอนนี้มันก็เขียวแล้วนะครับ ผมก็จะมา ใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อเลี้ยงลำต้นเพิ่มนะครับ ก็ จะใส่แค่ลูกเดียวพอนะครับ นาห้าไร่ครึ่งนะครับ จะใส่ปุ๋ยสูตรสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับ แค่หนึ่งกระสอบพอนะ เพราะว่าต้นข้าวมันก็เขียวอยู่แล้วนะครับ มันเขียวจาก ก็ มี อาจจะได้ความเขียวจากน้ำฝนนะครับ น้ำฝนจะมี เอ่อธาตุนะครับไนโตรเจนนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ ในน้ำฝนนะครับ ทำให้ต้นข้าวนะครับ เขียวได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ยาคุมเม็ดสีแดงนะครับ ที่ใช้เป็นยาคุมหญ้านะครับ ก็ มีส่วนนะครับที่ทำให้ต้นข้าวนะครับ มันเขียวขึ้นนะครับ จากคนที่ใช้ บ่อยๆนะครับเขาก็บอกว่า มันมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ต้นข้าวนะครับ มันเขียวขึ้นครับ แล้วก็จากการที่ หญ้านะครับ มันเน่านะครับ มันก็กลายเป็นปุ๋ยได้นะครับ ก็ อาจจะมีส่วนนะครับทำให้ต้นข้าวนะครับ มันได้รับสารอาหารจาก หญ้านะครับ ที่มันเน่านะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็มีน้ำแล้วนะครับ วันก่อนวันก่อนนู่นนะครับ สามสี่วันมาแล้วนะครับ ผมมาดูนะครับ ข้าวมันยัง ขาวแล้วก็งอกอยู่เลยนะครับ หัวงอกนะครับ ตอนนี้มันเริ่มเขียวหมดแล้วนะครับ มันก็มีบางส่วนนะครับที่หญ้ามัน ยังไม่ตายนะครับ เพราะว่าวันก่อนนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันเป็นจุดที่ดอนนะครับ แล้วก็เม็ดปุ๋ยเม็ดยาคุมนะครับ เม็ดยาคุมที่ผมหว่านไปนะครับ อาจจะมีปริมาณ น้อยนะครับ มันเลย ไม่ค่อยตายนะครับ หรือว่า ตายช้านะครับ ตรงไหนที่ยาคุมมันเยอะๆนะครับ มันก็จะตายเร็วนะครับ ตายไวนะครับ เดี๋ยวมันก็เริ่มยุบแล้วนะครับ ที่เห็น ค้ำๆนะครับ มันเริ่มยุบแล้วนะครับ ตรงไหนที่ยาคุมนะครับ มันเยอะนะครับ มันก็จะยุบไปตั้งแต่ สองสาม วันแรกนะครับ ก็จะมีบางจุดนะครับ ที่มันแห้งนะครับ อาทิตย์ก่อนนี่หญ้าเต็มเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นที่ดอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขังนะครับ ต้นข้าวนะครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้ใช้ยาในการฆ่าเชื้อรานะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ มันก็เขียวมาได้นะครับ น่าจะมีส่วนกับยาคุมหญ้านะครับ มันน่าจะมีกำมะถันหรือว่า มีสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในการไล่นะครับ หรือว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวนะครับ แม่ผมนะครับก็บอกว่าข้าวที่หว่านเดือนสิบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นข้าว หลายๆแปลงนะครับ หลายๆคนนะครับ มันจะเป็นโรคใบด่างใบขาวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ข้าวที่หว่านเดือนสิบนะครับ เป็นเดือนสิบปีปฏิทินนะครับ ปีปฏิทินของไทยนะครับ ปีนี้ก็อยู่ในช่วงเดือน กลางเดือนมิถุนาจนถึง กลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ลองไปดูนะครับที่ปฏิทินได้นะครับ ข้าวที่หว่านช่วงเดือนสิบนะครับ มันก็จะเป็นข้าวใบขาวข้าวหัวงอกนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แปลงตรงหน้านี้นะครับที่ มันขาวนะครับ มันงอกเยอะๆนะครับ หัวงอกนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ผมก็ใส่แค่ยาคุม ยาคุมเม็ดสีแดงนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่ม เขียวขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ หว่านปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยอีก เพื่อบำรุงต้นนะครับ แปลงฝั่งนี้มันจะแห้งไวนะครับ เพราะว่าข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นที่ลุ่มนะครับ ติดกับแม่น้ำอิงนะครับ เป็นคลองที่เชื่อมไปกับ แม่น้ำอิงนะครับ น้ำมันจะซึมลงนะครับ ตาม รูรูหนูรูปูรู ปลาไหลนะครับ มันเลยไม่ค่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสูบน้ำใส่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ สามสี่ วันก่อนนะครับ หญ้ามันยังเยอะอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีตรงกลางตรงนู้นนะครับ หญ้ามันไม่ตายนะครับ น้ำมันแห้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมอาจจะหว่านยาคุมไม่ทั่วนะครับ วันนั้นนะ ก็เลยไม่ตายนะครับ ก็พอแล้วครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็อาจจะมาพ่นนะครับ หรือว่าไม่พ่นแล้วนะครับ ก็เอาตามนี้นะครับ ให้มันมีหลงเหลือบ้างพอประมาณนะครับ เราลงทุนลงแรงเยอะก็ไม่ดีนะครับ ก็เอาพอประมาณนะครับ ข้าวก็ราคา หกเจ็ด บาทครับ <coughs> ก็ทำแต่พอประมาณครับ ลงทุนแต่พอดีนะครับ อะไรที่เราดูแลเยอะ แล้วก็ลงทุนเยอะนะครับ มันก็จะอาจจะต้นทุนสูงนะครับ ไม่คุ้มค่านะครับ เอาแต่พอดีนะครับ แปลงตรงนี้นะครับที่สองแปลงสามแปลงที่อยู่ด้านด้านข้างสุดนะครับ ที่ผมหว่านปุ๋ยไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะช้ำน้ำนิดนึงนะครับ มันก็จะฟื้นตัวยากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ตรงนี้มันจมน้ำถึงสิบสองวันนะครับ กว่าจะพ้นนะครับ กว่าจะเห็นใบข้าวนะครับ ตรงนี้มันติดกับคลองที่ไหลไปลงสู่แม่น้ำอิงนะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มเขียวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน ปิดน้ำไม่ให้มันไหลต่อนะครับ ก็อัปเดตมาให้ดูกันนะครับ มันก็ใครที่ใจร้อนนะครับ ส่วนมากเขาก็กลัวว่าข้าวนะครับ มันจะไม่ฟื้นนะครับ เขาก็จะปั่นทิ้งนะครับ ใครที่อาจจะกังวลนะครับ ที่ว่าเจอกับข้าวใบเขียว เอ้ย ข้าวใบขาว ข้าวใบงอกนะครับ เป็นโรคใบด่างนะครับ ก็อัปเดตมาให้ดูกันครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้เวลาในการฟื้นตัวนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเขียวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้าแปลงนาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยนะครับ มันละลายเร็วขึ้นนะครับ แต่ความจริงถ้าเราพ่นนะครับ เมล็ดมันลงถึงดินนะครับ ดินที่เราได้หว่านเอาไว้นะครับ ดินที่มันมีความชื้นนะครับ ปุ๋ยมันก็จะค่อยๆละลายนะครับ มัน มันไม่เหมือนกับปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ มันจะระเหยไปในอากาศไวมากนะครับ มันจะไม่ค่อยซึมลงดินนะครับ แต่ถ้าเป็น สามสิบศูนย์ศูนย์ ครับ ปุ๋ยสูตรเม็ดสองสีนะครับ มันจะละลายช้านะครับ มันจะ ค่อยๆซึมลงดินครับ มันจะเหมือนคล้ายๆกับขี้นกนะครับ ละลายเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ ตรงนี้นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ ข้างหน้านี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างตรงนู้นเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะซึม ไหลลงข้างล่างนะครับ ส่วนฝั่งนี้นี่น้ำน่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ พ่นยานะครับ เดี๋ยวผมจะพ่นปุ๋ยนะครับ พ่นปุ๋ยไปก่อนแล้วก็ระหว่างที่รอเครื่องสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้าแปลงนะครับ ก็จะพ่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆมันจะร้อนนะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อัปเดต มาให้ดูกันนะครับ หลังจากที่เจอสถานการณ์ข้าว ใบด่างใบขาวนะครับ ข้าวหัวงอกนะครับ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็อัปเดตมาให้ดูกันนะครับ ก็ผ่านผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากช่วยกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ ในทุกๆวันนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ